ถ้าลอยมากๆใช่ไหมครับบางคนนี่ถ้าใช้เวทเบาน้อยก็อาจจะลอดลูก อย่างอันนี้ที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับพอพื้นที่มันหญ้าฟูเนี่ยเข้าตัวนั้นรู้สึกเข้าแบบ
สม่ำเสมอกว่า
สม่ำเสมอกว่า
ใช่ไหม
อันนี้แบบโดนบนๆจริงๆเลยคือแบบอาจจะต้องตั้งใจเหมือนตีจะ top top นิดๆเพื่อช่วยหน่อย
พื้นแฉะหญ้าฟูอยากตีแล้วยังมี spin ดีอยู่ควรจะใช้ High Bounce
ใช่ครับเข้ามาช่วยได้
วันนี้มาที่ TPL เพื่อจะคุยกับโปรแต๊ปเรื่องเกี่ยวกับเวจนิดนึงครับคือในส่วนของถ้าเราไปเจอพื้นนุ่มเช่นเราไปตีแล้วฝนเพิ่งตกมาเมื่อคืนนี้
ครับ อ่ะ
หรือว่าช่วงฤดูกาลนี้มันนุ่มเป็นพิเศษนะแต่มันไม่ใช่เพราะแค่นั้นมันคือหญ้าฟูๆนี่ก็เรียกว่าพื้นนุ่มได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับยับ
ในกรณีที่เราต้องการเล่นเวจ เข้าลูกแล้วพื้นข้างล่างมันมีที่ให้พูดง่ายๆคือให้เวจมันลอดตัวไปใต้ลูกได้เยอะได้ง่าย
ครับ
ไม่ว่าจะว่าลอยอยู่ยอดหญ้าหรือดินนิ่มแล้วมันก็เลยลงได้
ครับ
อาการเดียวกันอาการที่เกิดขึ้นส่วนมากเกิดอะไรขึ้น
ถ้า ลอยมากๆใช่ไหมครับบางคนนี่ถ้าใช้เวทเบาน้อยก็อาจจะลอดลูกเลย
โอเคก็คือมันลอยอยู่ เบาน้อยผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยจนรอดเลย
โดนลูกน้อยมากลูกอยู่กับที่หรือเคลื่อนตัวน้อย
ใช่ ครับ
โอเคอันนี้เราเรียกลอดลูก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้ใช้ high bounce ก็จะแม่นลูกขึ้น
มีโอกาสช่วยได้
สปินต่างกันไหม
สปินมีโอกาสต่างครับส่วนมากเขาจะทำ CG ให้อยู่สูงขึ้นหน่อยเพราะว่าอะไร ยิ่ง CG อยู่สูงถ้าเราตีโดนด้านล่างเนี่ยสปินจะเพิ่มขึ้นเหมือนเราตี driver ครับ
อือฮึ
ถ้าเราตี top เนี่ย low launch high spin
อือฮึ
ตีลอดลูกเนี่ยจะเป็น high launch และ low spin ซึ่งในเวทเนี่ยก็เหมือนกัน
เดี๋ยวสาธิตเลยดีกว่าวันนี้เรามาเพื่อจะได้ลองกันนะครับเวลาเลือกเวจโอเค
อ่ะ ครับ
คร่าวๆง่ายๆคือเราพอจะเคยคุยกันไปบ้างแล้วล่ะว่าคุณเล่นพื้นนุ่มบ่อยคุณก็ควรจะใช้ High Bounce เป็นหลัก
ครับ
ถ้าคุณเล่นพื้นเตียนเลยแข็งปักเลย Low Bounce น่าจะมีติดกระเป๋าไว้
ครับ
ไม่ทั้งเซ็ตก็ได้แต่อย่างน้อยสักชิ้นหนึ่ง
ครับ
แต่ในกรณีที่ คุณ ต้องการความเข้าใจเพิ่มเติม เกี่ยวกับสปินมาโปรแต๊ปตีดีกว่า
โอเค นะครับ ได้ครับได้ครับ โอเคก็เดี๋ยวผมเริ่มจาก wedge high bounce ก่อนแล้วกันนะครับเรา test กันสัก50หลานะครับ
นี่เราไม่ได้ใช้พื้นเปียกเราใช้พื้นฟูแทน
ฟูมากอันนี้ฟูจริงเกือบจะรับละ
ถ้าพูดถึงว่าเลือก wedge ให้เหมาะสมกับสภาพลาย อันนี้ถูกต้องแล้ว
ถูกต้อง
เพราะว่าลายฟูหรือว่าพื้นนุ่ม
ครับ
ก็ใช้ high bounce ตี
ใช่ครับเราดูจา
จะได้แม่นๆลูกหน่อย
กตรงนี้ก็ได้ครับ vertical impact เนี่ยตอนนี้ผมเข้าอยู่ศูนย์เลย คือเข้ากลางร่องเลยกลางร่องเลย
อ๋อ นั่นคือตัวเลขที่ควรดู
จุด ใช่ครับดูว่าเข้าตรงไหนตอนนี้ผม
โอเค
mark จุด dot ของเครื่องนี้นะครับ
ครับ
ไว้ที่ร่อง5คือ CG ของพวกเวทส่วนมากอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ
ร่อง5หมายความว่านับจาก
จากร่อง
ร่องล่างสุดขึ้นมา5ร่อง
ครับ
1 2 3 4 5อ๋อโอเค นี่คือตำแหน่งที่เขาออกแบบมาว่า ตำแหน่งโดนพอดีพอดี
อ่า
ของเวจเลย
ครับ
5ร่องโอเคครับ ซึ่งค่าออกมา 0ถ้าโดนต่ำ
ศูนย์
ลงมากว่าร่องที่5ลงมาร่องที่2 3 4
จริงๆมีโอกาส spin เพิ่มขึ้นนะ
ตัวเลขมันจะขึ้นว่าไง
ก็ vertical มันจะเป็น low ไปติดลบละ
ติดลบ
low ไปประมาณ 4-5 มิลลิเมตร
อันนี้โปรแกรมไม่ได้ทำอะไรยุ่งกับมันเลยถูกไหม set square ทุกอย่าง
ใช่ครับ lob ลายเดียว
ไม่ได้เปิดหน้าเหล็กไม่ได้อะไรเลย
ครับ
โอเคไม้ตั้งปกติ
อันนี้รู้สึกว่าตีโดนกึ่งกึ่งบนเลย
บอกว่า น่าจะโดนบนคำว่าบนคือบนจากขีดนั้นขึ้นมาถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคนะภาษาพวกเราพูดคุยกันนะครับภาษากอล์ฟนักกอล์ฟเล่นกันถ้าโดนข้างบนสุดๆเลยก็ใบบน ซึ่งถ้าตั้งใจตีได้แม่นขนาดนั้นก็ทำได้มันอาจจะมีบางลูกแต่นี่คือ ถ้าโดนพอดีมันจะแน่นถึงระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าโดนบนขึ้นมาโดยทั่วไปแล้วมันจะสปิน
มีโอกาสน้อยลง
น้อยลง
มีโอกาสน้อยลง
ข้างล่างจะสปินมากขึ้น
ใช่ครับ
โอเค
แต่โดนข้างบนเนี่ย มันก็จะมีข้อดีอีกแบบหนึ่งก็คือ ball speed จะช้าลง
มันจะโดนนุ่มกว่า
ใช่ครับ
8 มิล high เดี๋ยวนะผมไม่ดูข้างบนนะ
8 มิลลิเมตร ครับ
ถ้าดูค่าข้างล่างบอก8มิล high เราควรจะเห็น spin ที่ต่ำลง
อ่า
ก็มาเป็น 9,700 โอเคเมื่อกี้มันหมื่นนิดๆ
ใช่ครับ ก็คือพออย่างอันนี้ที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับพอพื้นที่มันหญ้าฟูเนี่ย เข้าตัวนั้นรู้สึกเข้าแบบ
สม่ำเสมอกว่า
สม่ำเสมอกว่า
ใช่ไหม
อันนี้แบบติดโดนบนๆจริงๆเลยคือแบบอาจจะต้องตั้งใจเหมือนตีจะ top top นิดๆเพื่อช่วยหน่อย
จะตีให้มี spin สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอันดับแรกคือต้องแม่นลูกก่อน ถูกไหมต้องโดนค่อนข้างดีมันถึงจะมี spin โดนไม่ดีมันก็ไม่ค่อยมี spin เท่าไหร่
ครับ
นั่นคือข้อแม้
อันนี้อาจจะตีระยะได้สั้นกว่าอยู่นิดนึงนะครับแต่ spin ยังมากกว่าเลย wedge high bounce
ตี high bounce ออกมา
ระยะ ที่ spin มากกว่าเล็กน้อย
ถ้าวิธีจำว่า high bounce high spin ได้ไหม
ได้อยู่ถ้าหญ้าฟู
ถ้าหญ้าโอเค
ถ้าหญ้าฟู
มีข้อแม้ว่าถ้าหญ้าฟู
ครับ
โอเคถ้าหญ้าฟู high bounce high spin low bounce ก็
ถ้าหญ้าฟู
low spin แต่คำว่า low นี่คือต่ำกว่าเมื่อเทียบเท่านั้นแหละ
ครับ ใช่ครับ คือทีเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลหน่อยนะครับ เนี่ยจุดโดนเนี่ยค่อนข้างชัดเลย พอ high bounce เนี่ยโดนต่ำกว่า
เมื่อกี้ที่เราบอกกันนับเส้นขึ้นมา 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในตัว
ครับ
high bounce มันก็จะ ความที่ high bounce มันไม่สามารถจะลอดไปใต้ลูกได้เยอะ
ใช่ครับ
นะ nature ของ high bounce มันคือไม่เปิดโอกาสให้ไม้สอดเยอะเกินไป
ใช่ครับ
นะคุณก็จะไม่ค่อยหลังลูกไม่ค่อยอะไรแต่มันก็เลยทำให้โดนพอดี ตำแหน่งกว่า
ครับ
พอ low bounce ปุ๊บมันลงได้เยอะ เจอพื้นนิ่มเจอพื้นฟู
ถูกต้อง
low bounce ลอดไปเยอะเลยโดนใบบนกว่า
ใช่ครับ
โอเค
ทางที่ตีแรงกว่าด้วยนะครับจริงๆน่าจะเห็นสปินเยอะกว่าด้วย
แต่ผมว่าตีแรงกว่าเนี่ย เป็นการชดเชยที่มันมาจาก feeling ของนักกอล์ฟถูกป่ะเพราะเหมือนแกจะรู้ตัวว่าถ้าตีแรงเท่ากันเนี่ยสั้นแน่
อ่า ประมาณนั้นใช่ครับ
ใช่ไหม ก็เลยต้องผ่านฟึดอีกหน่อย
อันนี้ก็คือพื้นแฉะ แบบอารมณ์แบบพื้นแฉะ
พื้นแฉะหญ้าฟู
หญ้าฟู
พื้นแฉะหญ้าฟูอยากตีแล้วยังมี spin ดีอยู่ ควรจะใช้ high bounce
ใช่ครับเข้ามาช่วยได้
นั่นคือหนึ่งในทำไมเราถึงแนะนำว่า high bounce ตีในสภาพหญ้านุ่มหญ้านิ่มพื้นเปียกดีกว่าก็เห็นเลยตัวเลขว่า spin มันสูงกว่า
โอเคทีนี้ผมอยากลอง test อีกอย่างหนึ่งก็คือลอง full shot ดูหน่อย
โอเค
เพราะว่าตีแรงขึ้นอีกดูว่าแอง
หญ้าฟูเหมือนเดิมปะ
หญ้าฟูเหมือนเดิม
โอเคโอเคดี
นะครับ
ตอนแรก50หลา พอ90หลา สิ่งที่คาดจะเห็นตอนที่ตี low bounce น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ลงหลุมแล้ว ตอน50หลาเราเห็นแค่ตกจุด พอ90หลาจะเริ่มเห็นตกถอยละ
ใช่
เพราะความแรงของการสวิงมันจะมาทำให้สปินมันเพิ่ม
ทีนี้ลองเทียบ low bounce ดู
นี่เด็ดมันซะด้วยเลยเป็นไงอันนี้เอา skill เข้าช่วยฮะ มาแล้วมาดูค่ากันหน่อย
ก็ยังเป็นผมคิดว่ายังเป็นไปตามคาดนะครับ
สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเห็นโอกาสที่จะตี high bounce และโดนจุดที่ดีก็ยังคงสูงอยู่เพราะมันเหมาะกับสภาพ low bounce น่าจะโดนบนเส้น
ครับ
ถูกไหมเพราะยิ่งตีแรงน่าจะยิ่ง สอดเข้าไปใหญ่เลย
เรามาดูจุดโดนก่อน อันนี้ชัดเจนนะครับ
นั่นไง high bounce โดนต่ำกว่า low bounce โดนขึ้นมาข้างบนค่อนข้างจะโดนใบบน
ครับ
ตามคาด
ตามคาด
เพราะฉะนั้นเมื่อโดนใบบน สิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น2อัน อันที่1 spin อาจจะต่ำลง
สปินอาจจะ
กับอันที่ 2ก็น่าจะเป็นระยะก็อาจจะลดน้อยลง
ใช่ครับระยะก็สั้นลงแล้วก็บอลส่วนมากจะเห็น ball speed ต่ำลงด้วย spin ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ใกล้ๆเคียงกัน 12,600 อันนี้ 12,700
ไม่ต่างเท่าไหร่
ไม่ต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ผมเลือก feel นะตอนตีนะครับ high bounce นี่สบายกว่าเยอะ
High bounce แน่นใช่ไหมโดนแล้ว feedback กลับมาที่เราชัดเจนว่าเราโดนดี
สบายเข้า ใช่
low bounce แบบเฮ้ยเหมือนเอาตัวรอดไปได้โชคดีใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ถึงแม้ spin ตัวนี้อาจจะดูดีกว่าจริงนะครับแต่ถ้า feel ตีนี่คือ full bounce นี่
คือตราบใดที่ คุณโดนในตำแหน่งใกล้เคียง ที่ที่ควรจะโดน
ใช่ครับ
ยังไงความรู้สึกที่กลับมาสู่ตัวนักกอล์ฟมันก็ต้องดีกว่าเพราะมันแม่นลูกดี
ครับ
พอมาโดนนอกจุดปุ๊บเนี่ยมันเป็นลูกพิเศษที่ตั้งใจทำละ อันนั้นแล้วไปแต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจทำเนี่ยมันเป็นลูกที่หวาบหวิวแบบใจหวิววิวนิดนึงมัน จะถึงไหมวะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
เมื่อกี้ feel คือแบบรู้เลยมันยังไงก็ไม่ถึงอะต้องอัดเพิ่มอะ
ถึงได้เป็นที่มาของทำไม swing speed ต่างไหม
ต่างครับ
ไอ้ ball speed ต่างเพราะผลงานแล้ว swing speed เป็นไง
แรง
นี่ไงนะพอตี low bounce เขาจะตีเร็วขึ้นเห็นไหมเนี่ยเห็นเลยเนี่ยว่าเขาสวิงแรงกว่าเดิม เพื่อชดเชยกับอาการนี้ที่รู้อยู่ว่ามันต้องโดนไม่ดีแน่เลย
ใช่ครับ
ก็เลยต้องตีแรงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเวจมันเหมาะสมกับสภาพคุณเล่นปกติ
ครับ
แล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจ
ใช่ครับ
แต่พอไม่ใช่ปุ๊บคุณต้องชดเชยเป็นอย่างนี้เขาตีได้ไงผลออกมามันต่างกันหลาเดียวแต่เป็นเพราะว่า skill เขาสูงเขาก็เลยเขารู้อยู่ไม้ตัวนี้มันต้องตีอย่างนี้ไม้ตัวนี้มันต้องตีอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ได้ถึงระดับนั้น
ครับ ครับ
เราก็ไม่ต้องมาปรับที่เราเราก็เลือก ให้เหมาะ
จริงๆดูง่ายๆเลยครับพอ ผมว่ายกตัวอย่างแมตช์หนึ่งได้เลย The Open เปลี่ยนทุกคน ถ้าเป็นนักกอล์ฟส่วนมากก็ไป low bounce กันแทบทุกคนเลย
พื้นแข็ง
พื้นแข็ง The Open
ก็คือคนละฝั่งกับที่เราคุยกันวันนี้
ใช่ครับ
นะครับพื้นค่อนข้างแข็ง low bounce ตีแม่นลูกกว่า
ครับ
แม้กระทั่งมืออาชีพที่แม่นบอลอยู่แล้วยังยอมเปลี่ยน
ยังยอม
ในสัปดาห์นั้นเลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับเลือก bounce ให้มันเหมาะสมกับวิธีเล่นของเรา
ครับ
สนามประจำที่เราเล่น หรือแม้กระทั่งฤดูกาล
ครับ
หน้าฝนมันไม่ได้มีแค่ว่าสนามเปียกหน้าฝนเนี่ยบางทีเพราะสนามเปียกบ่อย รถตัดหญ้าเข้าไปตัดได้ไม่บ่อยเต็มที่
อ่า อ่า
หญ้าก็จะฟูกว่าเดิม
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าตัวสนามไม่ได้แฉะแต่มันก็หญ้าฟูอยู่ดีอะ High bounce ก็จะสอดคล้องกับฤดูกาลนั้นมากกว่า
ช่วยได้มากกว่าแน่นอนใช่ครับ
ใช่ไหม เฮ้ย thank you เป็นการทดสอบลืมบอกไปเมื่อกี้ที่ไม่ได้บอกอันนึงคือทุกอย่างเหมือนกันนะ ใช่ ไหม
loft lie เท่ากันครับ
loft lie เท่ากันนะครับ wedge เนี่ยโอเคไทเลทั้งคู่โวกี้ทั้งคู่โอ้โหนี่คุณเจียซะ สนิมหายไปหมดเลย <laughs> โอเคครับไปลองดูนะครับถ้าเกิดว่าไปลองเองแล้วไม่เห็นค่าตัวเลขอะไรพวกนี้อยากมาลองที่นี่ก็โทรมาติดต่อโปรแต๊ปแต่โดยหลักการแล้วจะได้เลือกเวจให้เข้ากับ จังหวะการเล่นให้ดีกว่านี้ครับ